เพลงแก้บนน้องอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ นี่เพลงอีหลาน้อย แต่ร้องผิดร้องถูกขออภัยเด้อจ้ะ แม่ใหญ่ใหม่กัดร้องอยู่หน้าฮ้านก็บ่บ่ชัวร์บ่เป๊ะบ่หยังดอกค่ะแต่ใจฮักเนาะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ไว้ก่อนหากร้องบ่ม่วนเนาะ อาจจะบ่ถือคำน้องปานใดแต่กะใจมักร้องได้ จำเนื้อได้เป็นตอนๆเด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก และมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จึงพับเก็บวุฒิมสาม ย่างนำเสียงใจที่มี บอกเก็บความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ใน วง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ผ่องยืนงงพอนะหัวหน้าวงเข้ารับวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปว่าได้อายุพอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คือว่าพ่อ เพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนรำ เพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา เสียงต่ำไปคือน้องบ่ได้เอาละค่ะเสียงบ่ม่วนแต่ใจมัก ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆได้แค่นี้ละพี่น้องนะขอโทษขออภัยเด้อลองผิดลองเพี้ยนนะคะขอขออภัยหลายๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน สู้ๆค่ะรักหมดใจรักมานานแล้วนะคะสองปีกว่าแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ